อ่ะคุณคาวาริขอแรงหน่อยสิคุณคาวาริมาช่วยหน่อยสิ
คุณโคโมริ
ฮะ
เออฉันชื่อโคโมริชิโอริอายุสิบห้าปี มักจะโดนคนอื่นวานให้ช่วยอยู่บ่อยๆ
คุณคาวาริ
<laughs> คุณโคโมริ
คุณคาวาริปฏิเสธไม่เป็น ขอโทษนะคะ ขอเข้าก่อนได้ไหมคะ
โชโน
ขอโทษนะคะจะราดแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ แต่ออนไม่ไหวแล้ว
เออ
ขอโทษนะคะ
เออเชิญค่ะ
โจทย์ข้อนี้จะให้ใครดี คุณคาวาริ
ค่ะ
ส่วนคนนี้ เอ่อ คุณโคโมริ
ค่ะ
งั้นโจทย์ข้อนี้ คุณคาวาริ
ค่ะ
โจทย์ข้อต่อไปก็โคโมริ
ค่ะ ค่ะเฮ้ย
แล้วนี่ทำไมถึงให้คนอื่นเขาไว้วานง่ายนักล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คงเพราะมีหน้าดูวานง่ายละมั้งนะ ไม่ลองปลอมตัวดูล่ะ
เฮ้
ฉันมีเรื่องอยากจะให้ช่วยหน่อยนะ เป็นเพราะความสูงหรอกเหรอ ลองนั่งหลบเพื่อไม่ให้เด่นก็พอแล้วล่ะ
อืม
มีเรื่องจะขอร้องหน่อยนะคุณโคโมริมาช่วยหาคอนแทคเลนส์ให้หน่อยสิ
เอ๊ะ เออ